사랑해 다 내려가 커서 잘라 꽃기만 걷게 해줄게요 yeah. <목소리도> 자 어디가 호시의 흥미를 날려내려 김세정 เพราะมากมากเลยนะครับเมื่อกี้เดขอบคุณค่ะเดเพราะไห<ป><ป>มครับชอบไหมฮะขอเสียงี้อีกทีโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจมากในวันนี้นะครับเราได้มาเจอกันวันนี้แล้วอย่างที่บอกน,นะครับว่าแฟนๆชาวไทยก็เฝ้ารอ ที่จะเจอคุณเซจองวันนี้เหมือนกันอยากจะทักทายแฟนๆยังไงบ้างเชิญเลยครับสวัสดีค่ะฉันเจอเซซังไทยน้มบนบุน보고싶었어요ลังลังค่ะคิดถึงมาบกๆจริงๆค่ะเซซังไทย 어 진짜 여기 처음에 들어와서 세상들 보는데 눈물이 울컥해가지고 그 참고 꽃길 불렀거든요. 진짜 너무너무 보고 싶었어요. 그 타락이 들고 마본 무티에, 뭐, 현 세상 눈물이 잘래, 그래, 어 카, 딱, 안 눈물 와이, 라고 랑, 플레 플라워, 웨이, 머기, 아, 카, 캐, 뜯, 뚜, น่ารักมากๆเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เป็น first fan meeting เลยนะครับกับ2022นะครับเซจองเซซังไดอารี่นั่นเองถือว่าเป็นการทัวร์เอเชียนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่แล้วกับประเทศไทยแล้วก็เซซังชาวไทยทุกๆคนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้มาเจอแฟนๆชาวไทยซึ่งถือว่าเป็นเป็นความตั้งใจของคุณเซจองด้วยเจอปุ๊บอยากจะมีความในใจอะไรบอกเซซังไทย เริ่มต้นสักนิดหนึ่งก่อนไหมครับมีไหมฮะกูเข้ากปตัมาเดียสิ่งที่อยากจะพูดเหรอคะอืมอืมอันดับรรักนะคะรักนะค่ะี่รักมากและนี 계속 아까 했던 말그대로인것 같아요. 너무 보고 싶었고 사랑하고 이 말을 진심으로 눈 보고 전해 주고 싶었어요. 이렇게 볼 일이 너무 없다 보니까 항상 멀리서 이렇게 응원해 주시는 것만 따로 봤잖아요. 근데 이렇게 직접 마주하게 되니까 속이 막 뜨겁고 뭔가 울컥울컥 울컥 하는 게 계속 올라오는 것 같아요. 그็คงจะเป็นคําพูดเดิมๆ <목소리> ็ทราบอยู่นะครับว่า,าทุกคนเนี่ยคอให้กําลังใจเซจองแบบว่าถึงแม้จะอยู่ระยะห่างไกลมากๆแต่ว่าก็อยากจะแบบเจอการตันเป็นๆแบบนี้แล้วก็อยากจะพูดต่อนหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงค่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมีเรื่องราวเยอะเลยที่จะถามคุณเซจองนะครับเพราะว่ามีแฟนๆติดตามละครมาเยอะมากแล้วก็อยากรู้จักตัวตนอยากรู้จักตัวจริงวันนี้มากๆนะครับเริ่มต้นก่อนเลยมาเมืองไทยปั๊บ

근데저번제가놀러왔을때는오자마자แต่<อ>ครั้งก่อนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็พยายามตามหาร้านที่ทําปูผัดผงกะหรี่อร่อยอ่อ진짜최애음식이에요เป็นอาหารที่ส่วนตัวชอบมากที่สุดเลยค่ะ <목소 리> ปูผัดผงกะหรได้กินอย่างเดียวไหมครับหรือว่าได้กินอย่างอื่นด้วย ฟูปาปง c u r 랑다른거는이제당연히이이ส้มต이랑พาทัย이런것들은네다먹었는데역시나푸파퐁커리를이길수없어요แน่นอนว่าก็ <S <S ทานทั้งส้มตำอะไรต่างๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรสามารถเอาชนะปูผัดผงกะหรี่ได้แต่ว่าที่บอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าแฟนมิ่ติ้งเนี่ยได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะครับ <S <S ได้ข่าวว่าไปหลายที่เลยโดยเฉพาะไปที่ภูเก็ตมาด้วยไปเที่ยวภูเก็ตมาไปเล่นทะเลมาเล่นกระดานโต้คลืนเป็นยังไงบ้างครับ 일단 제가 생각보다 운동 신경이 좋잖아요, 여러분. 그진찡레 이ชั้น มีเซ้นในด้านก콘 네. 근데 저뿐만 아니라 가족들 다 같이 서핑 도전했을 때 저희 엄마도 나이가 꽤 있으시거든요. 그서브 นั่นแปลว่ายีนของฉันมันดีอยู่แล้วครับ <laughs> แ,แล้วที่สำคัญคือมีหลายคนถามเป็นห่วงคือคนไทยเห็นแล้วเป็นห่วงว่าเอ๊ะกลัวไหมครับกลัวไหมกับการเล่นกระดานโต้ขึ้นกลัวไหมกับอะไรที่มันแอดเวนเจอร์บนทะเลแบบนั้น전혀전혀ไม่แอบมั่สบก,กไม่เลยไม่กลัวเลยครับ 네. 그리고 이제 그 연기자 선배님들 중에 서핑을 좋아하시는 선배님들이 진짜 많으세요. 다 룬피 근데 그 이유가 연기랑 서핑이랑 은근 비슷한 거 같다라고 많이 표현을 해 주시거든요. PP 연예인들토크을아해요 왜냐하면 토큰과 까 파도가 다가올 때까지 가만히 보고 기다릴 줄 아는 게 이제 배우로서의 감정을 다루는 법이라고 다 말씀하셨는데 이번에 서핑 배우면서 무슨 말인지 알것 같다 이얘기 느꼈던 것 같아요 네그 ยืนรอนั่งรอนิ่งๆจงกว่าพายุ أي, ไปจะพายุจนกว่าคลื่นจะถาโถมเข้ามา <Dead. S 1> เราต้องรู้จักควบคุมตัวเองเป็นมันคล้ายๆกับการแสดง ah. อย่างหนึง่ง ah. เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไปเต้าโต้ขึ้นเนี่ยก็เลยลองดูลองออกก็เลยรู้สึกได้ว่าอ๋อ,อมันที่พี่ๆเขาพูดเนี่ยมันจริงๆ ah. ด้วย ก็เลยชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกหลายๆอย่างนอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะหลายๆอย่างในการโตขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปแค่ภูเก็ตอย่างเดียวช่วงน,นี้เป็นช่วงที่พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปเที่ยวที่โอ้ได้ข่าวว่ามีไปเที่ยวที่อเมริกาด้วยใช่ไหมฮะเว 미국 갔을 때는 이제 개인적으로 행사 U C U C L A였나요? 그 대학교 이제 행사를 제가 해야 돼가지고 네, 네, 네. 찾아 갔는데. อีแต่ก็เลยดูนารุมดราม่าก็ต้องถ้าก่อนต้นต่อรันในที่ต้องการที่จะมีการที่จะมีการที่จะมีการไปครั้งที่ที่อเมีการที่จะมีการทป่จะมีการที่จะมีการที่จะมานที่จะมีการที่จะมีการที่จะมีการที่จะการปี่จะมีการที่จะมีการที่จะมีการที่จะการที่จะมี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 การที่จะมการท่จะมการที่จะมีกรที่จะมีการ้ี่จะมีกาที่จะมีกที่จะม 응ถือว่าไปไปเที่ยวมากๆแบบนี้ไปพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตหรือว่าจะเป็นที่ยุโรปอเมริกาก็ตามนะครับไปเที่ยวแบบนี้มันมันรู้สึกมันชาร์จพลังให้กับเราย่างไงบ้างไหมครับหรือว่าเป็นการพักผ่อนแบบไหนเปนงก็เถอะแต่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 แตตต 좀 혼자만의 생각에 점길만한 시간이 무조건 필요하고 음. 그리고 갈때꼭 이루고자 하는 목표 하나씩은 갖고 가요 아. 예를 들면 푸켓 갈 때도 이번에 푸카펑코를 꼭 먹어야지 이런 목표처럼 네. 그래서 그걸 이루고 나면 그래도 이번휴가는잘보냈다이런만족감은없는것같아요คือแนว่าเป็นการชาร์ตแน่นอนค่ะแต่ว่าเวลาไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็จะพยายามต้องคิดว่าต้องมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาของตัวเองอาจจะเป็นเวลาในการเขียนเขียนบางเขียนบางอย่างหรือว่าเวลาที่คิดบางอย่างอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเราจะมีการตั้ง เป้าหมายไว้บางอย่างไว้ก่อนที่จะเที่ยวเสมอยกตัวอย่างเช่นมามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยก็ <c oughs> แบบว่าจะต้องกินปูผับผงกะหรีที่อร่อยที่สุดที่ได้อะไรเงี้ยล้วถ้าวว่าเราสามารถที่จะใช้เวลาเได้มีเวลาส่วนตัวแล้วก็รวมถึงทําเป้าหมายที่เราตั้งไว้สําเร็จเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะกลับมาคิด <c oughs> ว่าอ๋อการท่องเที่ยวครั้งนี้ประสบความสําเร็จนะอะไรประมาณนี้ครับ <c oughs> น่ารักมากเลยเมื่อกี้ประโยคยาวมากแต่ว่าฟังแล้วแบบโอ้คือ เขาใคือฟังทีนี้รูปเดียวเลยนะครับผมน่ารักไหมครับนะจะพูดสั้นพูดยาวน่ารักหมดอยู่แล้วครับใช่ไม่ใช่เดมาถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับเรื่องผลงานล่าสุดดีกว่าได้ข่าวว่าเพิ่งจบไปด้วยนะครับกับเรื่องของช o เด y s เว็บตูนนะครับเรื่องนี้ใครดูแล้วยกมือหน่อยเดชอบไม่ชอบ สนุกไหมทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับสําหรับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยเสียว่าเป็นผลงานแบบไหนสําหรับคุณเสจองครับ일단두번째꿈을꾸기시작한마음이의일대기를그린내용인데요네그มันเป็นเรื่องราวที่ว่าถึงความฝันที่สองของมาอึมอะนะคะ

그래서서서보보시는는분분들들들도꼭면면같이이이이이위로로를받았으으좋겠다생각었데렇게태국많봐주셔진심감사드리ก็คิดว่าถ้าหากว่าแฟนแฟนได้ชมกันเนี่ยก็คงจะได้การกําลังใจการปลอบใจเหมือนเซจองแต่ว่าเห็นว่าแฟนๆไทยได้ชมกันเยอะขนาดนี้ก็คิดว่าอยากใจทุกคนได้รับกําลังใจได้รับการปลอบใจเหมือนที่เซจองได้รับทุกคนนะคะเเพราะทุกคนชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับอยากจะบอกคุณเซจองว่าประทับใจในเรื่องนี้จริงๆครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าสำหรับแฟนมีทติ้งในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นโลกของคุณเซจองเองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณเซจองตั้งใจมากๆเลยนะครับตั้งแต่เพลงแรกเลย<อ>เพลงเมื่อกี้เปิดตัวมาเพราะมากคือผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนผมคือได้ฟังร้องสดๆร้องจริงๆตรงนี้ทุกคนรู้สึกประทับใจมากทําไมถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดแฟนมีทติ้งในวันนี้ครับโอ้ 가장 기본적인 이유는 저한테 지금 레벨 체크를 해 보기 가장 좋은 곡이라서 고른 것도 있고요. 그이낙락니그 체크 레벨 o 세 그리고 지금은 저를 있게 해준 곡이기도 하고? <목소리도> 그리고 이렇게 해외 팬미팅 오는 이길 자체가 저한테는 굉장히 꽃길처럼 아름답고 행복했거든요. 네, 그리고 팬미팅, 내 다른 곳에 이런 방식으면꽃을로것같 그래서 정말 여러 가지 의미를 담아서 꽃길 통틀어서 제일 첫 번째 노래로 불러드리고 싶었던 것 같습니다. 그래서 가지 의미를 담아서 꽃길 통틀어서 제일 첫 번째 노래로 불러드리고 싶었던 같습니다. 래 꽃길 리니다 นอกจากวันนี้นะครับจะได้มาเจอตัวเป็นแบบนี้แล้วนะครับได้เห็นความน่ารากักเห็นความสดใสของคุณเซจองแบบนี้แล้วนะครับเรื่องเพลงวันนี้บอกเลยว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่คือกําไรจริงๆจะได้ฟังหลายเพลงหลายความหมายหลายมิ่งมมากๆต่อจากนี้มีหนึ่งเพลงเตรียมมาฝากเราด้วยใช่ไหมครับใช่ครับผมเพลงที่ชื่อว่า Plan ค่ะ